สวีดัสสวัสดีครับ T Y T Family ครับโอ้โหบริการเดินทางสำหรับทริปกาญจนบุรียาวนานมากครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งคืนครับเป็นคืนที่สองเนาะก็คือเนี่ยเรามาที่ไหนกัน ไม่มีที่พักครับแต่ว่าไงนะมานี่เรามีเต็นท์ครับวันนี้เราจะมาจัดการเรื่องของการกางเต็นท์กันดีกว่าครับที่ไหนที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณครับผมโอ้ก็นะผ่านเขื่อนมาแล้วเดี๋ยวเรามีโอ้โหแบบทางมันซับซ้อนมากถ้าไงครับเปิด จี พี เอส ก็ระมัดระวังเรื่องดูเรื่องทางนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรานี้เราไปกางเต็นท์กันครับสำหรับคลิป อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับก็นี่ครับฐานนี้ด้านหน้านะแวะจอดถ่ายรูปนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวตามกันไปกางเต็นท์กันว่าดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับค่ำคืนนี้กับจะมีหมอกอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีไหมครับไปครับกับการกางเต็นท์ครับผมไป อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณเลยดูทางเข้าก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ก็นะครับก็มีค่าบริการเนาะก็คือผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาทเด็กห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ค่ารถเนี่ยสามสิบบาทเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าครับผมครับ ก็หยิบตังค์มาครับทั้งหมดสามร้อยบาทนะครับมีทอนแน่นอนนะครับ สามร้อยบาทมีเรามีทอนแน่นอนนะก็โอเคนะชิวๆกับบรรยากาศนะ มาสัมผัสกัน
รถ รถจักรยานไม่เสีย
รถจักรยานยนต์ยี่สิบบาท สี่ล้อนะ สามสิบบาทหกล้อหนึ่งร้อยหกล้อขึ้นไปถ้ามากกว่าหกล้อนี่สองร้อยบาทครับผมไปเดี๋ยวครับผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งครับ เด็กสิบขวบครับผมสองร้อยแปดสิบบาทนะ ผู้ใหญ่สองเด็กสิบขวบหนึ่งคนครับนี่ได้มาแล้วครับนี่ครับสามร้อยพี่ทอนโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกันป่ากลางกลางเต็นท์กันดีกว่าครับอาจจะมีเรื่องของภาพเดี๋ยวจะบรรยายที่ฟังที่หลังเนาะ ทางนะก็มีป้ายด้วยระวังกงระวังกวางนะครับเห็นไหมเห็นไหมก็น่าจะมีสัตว์ป่าอยู่แหละ เดี๋ยวเราจะปิดแอร์ดีกว่าให้สัมผัสบรรยากาศกันดีกว่าครับ ก็มาก็ต้องใช้เกียร์ต่ำนะสำหรับทางลงนะก็ดูนิดนึงใช้เกียร์ต่ำนิดนึง ค่อยๆไปนะครับ ก็นะครับเขาเราจะมากางเต็นท์กันวันนี้ก็คือเราให้เราไปติดต่อที่เออเขาเรียกนะศูนย์บริการนะลูกนะที่ทำการนะติดต่อที่ทำการนิดนึงเรื่องของเราจะไปกางเต็นท์กันคืนนี้โอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปก็ไปติดต่อ เรื่องของ กางเต็นท์กันก่อนโอเคไหมจ๊ะ พี่เนาะ
พ่อบอกว่าจะได้เล่นน้ำด้วย
มีน้ำไปเล่นครับได้ไงเดี๋ยว เออเราเดินเข้าไป ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับผมเข้าไปกันเลยดีกว่าครับไป เราก็มาติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับตรงนี้ครับเข้ามาก่อนเลย ตอนนี้คือตอนนี้เราเที่ยวมาหลายที่แล้วแต่เราไม่เคยมี เออเขาเรียกอะไรสมุด เยี่ยมเยียนเลยนะครับเราก็นี่ครับติดต่อที่พักแรมครับเข้ามาแล้วที่นี่ครับ ได้ครับ มาลูกมาเข้ามา เข้ามาติดต่อที่นี่เลยนะครับ
กรอกข้อมูลและเซ็นชื่อ
ใช่ครับผม ก็นะครับไปมาหลายที่แล้วไม่เคยมีอันนี้เลยนี่นี่อันนี้นี่นี่พาสปอร์ตอุทยานแห่งชาตินี่ ไปมาหลายที่มากแต่ไม่เคยได้ปั๊มเลยต่อไปนี้จะเริ่มต้นแล้ว ต่อไปนี้เราจะเริ่มจะเริ่มปั๊มกันแล้วนะครับย้อนปั๊มเลยก็เดี๋ยวถ้าอันไหนไม่ได้ปั๊มก็อาจจะเอารูปมาแปะไว้นะว่าเราไปมาแล้วโอเคปะ นะเดี๋ยวเราไปกันนี่ครับมาเยอะแยะเลยจะพยายามจะไปให้เยอะที่สุดนะเนาะ โอเคไปครับไปครับไปซื้อแล้วก็ปั๊มกันดีกว่าครับผมไป ก็นะอันนี้ถือว่าเป็นทริปแรกของเรานะนี่ต้องมีอ่ะผมบอกของมันต้องมีคือปั๊มแรกเลยครั้งนี้คือปั๊มแรกในชีวิตเลยนะครับเนี่ยสำหรับน้ำตกเอราวัณคือไปมาหลายที่เลยเราไปไล่ดูกันว่าเราเคยไปไหนมาบ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อนตอนนี้ก็เอาเอกสารนะเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็เอาบัตรประชาชนไว้นะครับแต่พอเรากางเต็นท์เสร็จเรามาคืนเจ้าหน้าที่เราก็จะเสียค่ากางเต็นท์คนละสามสิบบาทเนาะเราเดินไปกางเต็นท์กันดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเย็นแล้วล่ะเดี๋ยวอากาศจะหนาวไหมเราไปลองลุ้นกันดูอีกทีครับไปครับไป ก็นะครับเรามาถึงที่กางเต็นท์สำหรับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยมันบอกบอกบอกถึงความเหนื่อยเลยเอางี้ให้พ่อให้แม่กับลูกเป็นคนเลือกสถานที่กางเต็นท์นะว่าลูก แม่กับลูกจะกางเต็นท์ตรงไหนให้แม่กับลูกเป็นคนเลือกนะครับเดินไปเลยครับลูก กางเต็นท์เอาที่แม่กับลูกสบายใจตรงไหนแม่เอาเลยลูก เราไปดูบรรยากาศของสถานที่นี้ก่อนก่อนดีกว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองแล้วไอ้บ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองแล้วบ่ายสองสิ นะครับนี่ก็คือจุดล้างของเห็นไหมจุดล้างของอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บรรยากาศโอ้ติดริมน้ำเลยครับ คือริมน้ำอ่ะ คือมันฟินอ่ะ เขาอาจจะโอ้โหตั้งอาจจะตั้งออกมาห่างๆริมน้ำนิดนึงเนาะ เราไปดูบรรยากาศกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ติดน้ำด้วย ข้างล่างก็เป็นสถานที่กางเต็นท์อยู่เหมือนกันนะครับ เป็นเต็นท์ของอุทยานแน่นอนเลย อันนี้เต็นท์ของอุทยานครับเห็นไหมเรียงรายเลยครับ นี่น้ำด้วยครับ บอกว่าวันนี้เราน่าจะเจอหมอกกันบ้างนะ
เต็นท์อุทยานสวยมากเลยอ่ะ มีมีนี่ด้วยอ่ะ
เราไปสำรวจ
มีผ้าคลุมด้วยอ่ะ ดีจัง
ก็ดูว่าแม่แม่ลูกเขาจะ ขอบคุณครับพี่โอ้โหมีพริกด้วย พี่ได้ผัดกะเพราแล้วดูแล้วจะเป็นกะเพรา มีมะละกอด้วย นี่ มีพริกด้วยครับมาแกงกาที่นี่มีพริกด้วยมีพริกด้วย มีพริกให้ด้วยเห็นไหมฮะพริกพริกอืม
จะกลางไหนได้แต่เรา
ไป เราก็ไปเลือกสถานที่กันก่อน
พี่คะพี่กลางมากี่คืนแล้วคะหรือเพิ่งมาเหมือนกัน นี่คืนที่สามแล้วค่ะคืนนี้ อยู่ที่นี่ตลอดเลยเหรอคะ
ไอ้เหี้ย
นี่คืนคืนนี้จะเข้าคืนที่สาม
ก็มีเรื่องของอุปกรณ์นี่นี่มีของความปลอดภัยให้เราด้วยนะมาที่นี่มี ปลอดภัยใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะกางตรงไหนกันเราเลือกกันก่อนดีกว่าตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้โอเคไหมหรือยังไง ก็นะฮะให้ลูกเลือก
หนูอยากกางตรงนี้
ลูกสาวอยากจะกางตรงนู้นครับ ก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับไป แม่เสร็จแล้วเนี่ย นี่เหนื่อยมากนะ
โน่นโน่นทางนู้นเลยยังไม่เสร็จ
โอ้โห
ยกไป
ดูนะครับผู้ชม
ทางโน้น
ไม่ไหวนะอันนี้นะ
ไป ไม่เสร็จค่ะเรารอ
โอ้โหสุดยอดจริงๆไปครับไปกางเต็นท์ เกิดมาเป็นสามีเป็นเงี้ยครับสามีดีเด่นแห่งชาตินะเดี๋ยวตามไปกางเต็นท์กันตรงนู้นดีกว่าครับเขาสั่งแล้วนะ
เก่งมาก เชิญค่ะ ไปสิ ตามพ่อเธอไป
ก็นะครับเดี๋ยวเริ่มต้นจากการ flysheet ก่อนเลยนะครับก็พอดีซื้อมาจาก Shopee เลยนะกาง flysheet นี่ไม่เปิดที่ไหนที่นี้ที่แรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามากาง flysheet กันก่อนนะ <laughs> เพราะว่ายังไงก็ต้องมากางนะให้เกียรติอุปกรณ์บ้างอุตส่าห์ซื้อมาตั้งหลายบาทนะครับเดี๋ยวเราไปกาง flysheet ก่อนก่อนที่มันจะค่ำเลยเราจะทำอาหารเย็นกินกันใช่ไหมคะ
ใช่ จะทำมาม่ากินกัน เรามากางไฟชีกันดีกว่าค่ะ
นี่ครับก็เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม คือโปะโปะก็เปิดเลยประเดิมเลยนี่ก็เรียกว่าประเดิมเลยครับนี่ครับนี่ครับสามคูณสามเมตรนะก็เป็น flysheet นะเราจะเริ่มต้นเดินกันอีกไปมันเป็นเป็นเป็นผ้ายาง ผ้ายางกันน้ำนิดนึงนะอย่างน้อยก็มาให้เต็นท์เราเปียก มาลูกสาวจ๋ามาเร็วช่วยพ่อเร็วกลางกันเร็ว ทางโน้นไปเลย โอ้มีบริการน้ำให้ด้วย
มีมดหรือเปล่าดูด้วยนะไม่ใช่มีกลางพับรูขุยมดล่ะ
โดนครับโดนบ่นนะก็เขาบอกให้กางเต็นท์ก่อนนะกางเต็นท์ก่อนครับกางเต็นท์ก่อนก็ YouTube เขาทำกันอย่างนั้นน่ะ
คิดเองดิ
เออเนาะ โอ้โตเป็นพ่อใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้คืออะไรพ่อ
โอ้โห กว่าจะเสร็จครับทุลักทุเลมากเลย ดู YouTube แต่ไม่เคยได้มาลองกางนะลำบากครับหมุนได้หลายรอบแล้วครับเปลี่ยนหลายรอบมากกว่าจะเสร็จครับฝีมือใครเสร็จฝีมือใคร
แม่ไง
ฝีมือแม่ <laughs> นะครับสร้างภาพครับผม เดี๋ยวเราก็นะโอ้เหนื่อยแล้วขอนั่งพักก่อนเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อเดี๋ยวเขาว่ากันบรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศอีกทีนึงเนาะ สุดยอด เหนื่อย อยากกันอาบน้ำแล้วนะ ยอดจริง
ร้อน
ร้อนมาก แย่คืนนี้อากาศไม่ถ้าอากาศไม่หนาวนะครับ นี่แย่คนนี้เนี่ยคนนี้แย่ เรามาจัดการเต็นท์กันต่อครับมันมีอะไรเล่นอีกเยอะเลยครับผมไป เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันเป็นเมนูง่ายๆคือง่ายที่สุดก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับก็คือต้มน้ำเลยเดี๋ยวเราก็ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันนะครับบอกเลยว่ามา camping อย่างไงมันก็ต้องมีเรื่องของการทำกับข้าวกันบ้างแหละนะครับผม อ่าในนี้ที่นี่ดีอย่างนะครับคือ อุทยานแห่งชาติเอราวัณแห่งนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าเราลืมอะไรก็ตามลืมของกงของกินอะไรนะ อ่าถ้าเราไม่ได้เอามาจริงๆนะครับตรงศูนย์นักท่องเที่ยวเนี่ยตรงศูนย์ตรงด้านหน้านะครับผมก็จะมีเรื่องของร้านค้าน่ะให้เรานะครับมีกระติกให้เช่าด้วยนะครับเนี่ยนะมานี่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 นะครับ มีกระติกให้เช่าด้วยนะครับนี่พอดีลืมหยิบมาครับมีกระติกเขาก็คิดราคาสามสิบบาทนะคือค่ากระติกนะครับผมแล้วก็
ถูกมาก
ค่ามัดจำหนึ่งร้อยบาทแต่เราไปคืนเขาเนี่ยนะครับเราค้างคืนเราไปคืนเขา เราก็เอาตังคืนค่ามัดจำคืนได้แต่ถ้าซื้อเลยเนี่ยร้อยเท่าไหร่นะแม่ร้อยห้าสิบเนาะ ถ้าซื้อเลยร้อยห้าสิบนะครับผมนี่แล้วก็มีน้ำแข็งน้ำแข็งอีกยี่สิบบาทครับผมก็สำหรับคืนนี้ก็มันน่าจะบรรเทาเรื่องของความกระหายน้ำได้บ้างแหละนะครับผมเพราะว่าเราลืมเองนะโทษใครไม่ได้เนาะแล้วของของกินเราไปซื้อด้านหน้าได้เลยนะครับผมถ้าเราใครไม่อยากทำนะซื้อมานั่งทานนะครับแต่บอกเลยว่ามา camping มันต้องอย่างนี้แหละมันต้องมีทำกันบ้างแหละอุปกรณ์เรามาก็นี่นะนิดๆหน่อยๆของเล็กๆโก๊กกิ๊กจุกกระจิกนะครับผมทำกินกันง่ายๆแค่นั้นเองสำหรับมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำกับข้าวกันดีกว่าครับผมไปครับผม แม่ลูกเราไปซื้อกับข้าวนี่มาที่แบบว่ามันต้องเติมน้ำร้อนเนี่ยแล้วมันก็จะร้อนอ่ะ เหมาะกับปิกนิกแม่แม่ไหนแม่ดูสิเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่ก็คือเป็นของ
อันนี้แกงเขียวหวานค่ะ แล้วก็มี
ของชิมดูอะไรของอะไรมีซื้อมีขายในห้างนะนี่ซื้อมาจากบิ๊กซี
แล้วก็กะเพราไก่
จากบิ๊กซีแล้วก็กะเพราไก่เนาะ จะเป็นผงเนี้ยนะในน้ำเนาะเดี๋ยวเขาบอกว่าให้เอาวิธีการก็คือ เนี่ย
นำถุงความร้อนออกจากซองพลาสติก
ก็มีถุงความร้อนตรงนี้นี่นะครับนี่นะครับเป็นสารทำความร้อนนะ แล้วก็ใส่ไว้นะครับ
วางซองเอาถุงอันนี้ออก
ไม่ถึงความร้อน
อือฮึ
อันนี้ออก อันนี้คือถุงความร้อน ไว้ในนี้
มีน้ำเขามีน้ำให้เขามีน้ำ
จากนั้น
ข้าวมันแข็งๆนะเนี่ย
ก็ฟีดแข็งไว้
เหรอ อ่ะ
ปึ๊บ
หอม หอมมากเลยค่ะ
เทน้ำเทน้ำแล้วนะ
มันจะร้อนอ่ะระวังให้ดี
ลองดูแล้วพ่อ โอ้ย
มันอะไรเนี่ย เราก็มีพ็อป
ลองดู
อร่อยไหมเนี่ย
ใส่เข้าแม่ใส่เลยมันจะเกิดเกิดปฏิกิริยาปิดฟ้า
เหรอคะ
ห้ามจับ
ห้ามจับนะคะ
สิบนาที รอสิบนาที อุ้ยร้อนกำลัง อื้อหือ
แค่มันไม่ออกนี่เฉยๆไง
เดี๋ยวมันก็ออก
นี่ไงออกแล้ว
เฮ้ยเป็นไงบ้างครับ
เหมือนทำจริงเลยอะแต่เราไอเนี่ย
ทำไมทำได้อะ มันคืออะไรอยู่ในเนี้ย
ก่อนนะครับระหว่างรออาหารเนี่ยนานจัดเนี่ยมาม่าจะหมดก่อนแล้วใช่ไหม ใช่ไหมอร่อยจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิ่ง <laughs> อันนี้ยังร้อนอยู่ยังไม่เลิกร้อนเลยเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวคงอิ่มกันแล้วล่ะนะ ใช่ไหม แต่ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามตอนกลางคืนว่ามันจะเป็นยังไงกับการแคมปิ้งครั้งแรกของพวกเราใช่ไหมครับผมโอเค แม่แม่ ยังเหลือนะอันนี้ในนี้ยังเหลือ นี่แหละอาหารญี่ปุ่นนะ อือหือ
ของญี่ปุ่นเขาคงต้องซดร้อนๆอ่ะ
อร่อยมาก
แซ่บ
นี่ครับอาหารนะครับมื้ออันนี้กล่องละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เป็นไงเป็นไงบ้างก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามารีวิวครับรสชาติเป็นไงบ้าง
ก็อร่อยนะคะแต่น้ำมันน้อยไป
จืดๆกลางๆ
มัน
สำหรับคนที่แบบกินไม่เผ็ดอ่ะกินได้กินได้ แต่ว่าร้อนมาก
ใช่ร้อน
แต่แม่ว่าข้าวมันยังแบบ ไม่ค่อยสุกสุกเท่าไหร่กรุบๆอยู่ เราต้องเผื่อเวลาอีกนิดนึงปะไม่ได้เยอะนะคะน้อย ก็เหมาะสำหรับเข้าป่าลึกเนาะที่ไม่ต้องมีไม่มีร้านค้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยได้โอเคเลย กินร้อนๆ แต่ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเราซื้อมาทำกินดีกว่า
ใครที่เดินป่าลึกๆอ่ะแนะนำค่ะ
ที่ไปแบบลึกๆไกลๆแนะนำแต่ถ้ากางเต็นท์อย่างเงี้ยแล้วมีร้านซื้อของซื้อมาทำกินเองดีกว่าถูกถูกปากถูกใจอิ่มมากกว่า
หรือถ้าใครลืมอุปกรณ์มาก็ซื้อนี่กินได้ค่ะ อร่อย
เราก็นะครับมาดูลานกางเต็นท์กันดีกว่าครับสำหรับอุทยานแห่งชาติเอราวัณแห่งนี้นะลานกางเต็นท์เยอะมากนะครับผมแล้วก็ทั้งเต็นท์อุทยานแล้วก็เต็นท์ของคนที่มาท่องเที่ยวมาพักแรมนะครับผมบริเวณนี้ก็เป็นลานโล่งๆเลยครับผมนะฮะเห็นไหมฮะค่อนข้างกว้างมากๆเลยที่แบบโอ้โอเคเลยนะครับบรรยากาศดีมากแล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำครับนี่คือส่วนของห้องน้ำหญิงนะครับแต่เราคงไม่ได้เข้าไปถ่ายหรอกนะครับผมเรามาดูส่วนของห้องน้ำชายกันดีกว่าครับผมเพราะว่านี่เห็นไหมฮะบรรยากาศเห็นไหมค่อนข้าง เงียบคือสะอาดอะว่าที่นี่คือสะอาดมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันดีกว่านะครับผมดูฮะมาสะอาดสะอาดมีคนดูแลนะมีป้าคอยดูแลอยู่นะครับผม แล้วก็เข้าไปดูนะครับในส่วนของห้องน้ำด้านในกันดีกว่านะครับผมห้องน้ำด้านในนะนี่นะครับที่อาบน้ำนะผมว่าโอเคอะนะฮะสะอาดแล้วก็ห้องถ่ายหนักถ่ายเบาตรงนี้ก็ถ่ายหนักถ่ายเบาได้นะครับก็สะอาดสะอ้านดีนะครับผมโดยรวมแล้วโอเคเลยนะครับแล้วก็ไปดูด้านนอกครับผมนะอ่างล้างมือนี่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 สะอาดนะบอกเลยว่าน้ำแรงแล้วก็เย็นด้วยอย่างเย็นเลยนะครับผมตอนที่ไปจับเนี่ยเย็นมากแล้วก็มาดูเอาดอกันดีกว่านะครับสำหรับที่ปัสสาวะชายนะครับผมนี่เห็นไหมฮะเอานอมากกับบรรยากาศนะโอ้โหชิลๆครับวันนี้โชคดีมากนะที่อากาศค่อนข้างเย็นนี่ก็เป็นจุดของทิ้งขยะนะครับโดยโดยรอบของอุทยานมีที่ทิ้งขยะค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็นี่เป็นส่วนของที่ว่าเอาไว้ชาร์จแบตเขาจะมีอาคารไว้ให้เราชาร์จแบตได้นะแต่ว่าแบ่งๆกันชาร์จนะเพราะว่าปลั๊กมีน้อยมากนะครับผมเอาปลั๊กไปด้วยนะครับ แล้วก็นะครับเรามาดูบรรยากาศด้านริมน้ำกันดีกว่าครับอันนี้ก็เป็นโป๊ะนะที่เขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งชมกันนะครับบรรยากาศวันนั้นเย็นแล้วก็สบายมากบอกเลยว่าชิลมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรานะครับมาเก็บบรรยากาศกันดีกว่ากับความชิลของตรงนี้นะผมบอกเลยว่าต้องไปสัมผัสเองนะว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเราตามไปดู คืนนี้เราก็นอนที่นี่ นะครับหนึ่งคืนครับสำหรับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณเนาะก็เก็บบรรยากาศภาพกลางคืนให้ถ้าเกิดว่าสามารถมองเห็นให้ได้นะ ก็เดี๋ยวจะจะทำให้มันเห็นนะมันจะเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนก็คือ คือตอนนี้ค่อนข้างเงียบแบบทุกคนนักท่องเที่ยวมาทีนี้คือแบบแต่ละเต็นท์ก็รู้สึกจะแบบ ทานอาหารกันแล้วก็มีเงียบนะไม่ได้เสียงดังเลยใช่ไหมครับลูก ทีนี้เขาขอเรื่องงดเรื่องเหล้านะครับก็คือเรา งดวันหนึ่งเนาะมาเที่ยวกันนะครับผมก็จะเก็บบรรยากาศให้ครับว่ากิจกรรมของเราก็คือนอนที่นี่คืนนึงนะครับโอ้แบบอากาศเย็นมากเลยครับผมบอกเลยว่าสุดยอดอะนะครับป่ะ
แต่สำหรับคนขี้ร้อนหนูว่าไม่ค่อยเย็นนะ
โอเคครับผม นอนกันนะ ก็ชีวิต คนเรามันก็ไม่ได้ บรรยากาศอย่างนี้มันก็นะหาเวลากันมานานน้อยมากที่จะมาได้มานะครับ ก็หาเวลาว่างกับตัวเองเนาะ พักผ่อนชิวๆกับครอบครัวมันก็บรรยากาศเป็นอะไรที่บรรยากาศมันก็นะ โอเคนะครับ พาครอบครัวมามั่งช่วงชีวิตเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้ถึงขนาดไหน วันนี้เราพาครอบครัวมาแบบเขามีความสุขกันละ พักผ่อนเบา พักสมองบ้าง ผ่อนคลายอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันก็ ถ้าเรา จิตใจเราดีขึ้นร่างกายก็ดีขึ้นนะ นะความสุขอะพอเรามีความสุขทุกอย่างมันก็มีความสุขตาม นะครับก็ หาเวลามากันอย่างนี้บ้างก็ดีเนาะ เนาะชอบชอบบรรยากาศชอบมากนานแล้วไม่ได้มาขนาดนี้นะครับ อยู่ในใน เราทำแต่งานเรา เรารู้ว่าคนเครียดนะครับ ตรงอย่างนี้มันก็เป็นการช่วยทำให้เรารู้สึกว่า สมองมันเบา ไม่ต้องคิดอะไร อยู่กับธรรมชาติมีความสุขเนาะ โอเคครับแล้วเรามาเจอกันดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งเนาะ ก็นะครับแล้วก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะ กับหกโมงครึ่งกับวันที่ยี่สิบ ยี่อะไรยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาครับผมเวลาประมาณหกโมง ยี่สิบสี่นาทีอุณหภูมิอยู่ที่มันยี่สิบสี่องศาเห็นไหมครับเห็นไหม ก็บรรยากาศสำหรับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณที่นี่ก็นะตอนเช้านะโอ้ก็ อากาศก็สดชื่นดีนะนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ จนพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่านะครับ ก็นะเพิ่งตื่นตื่นนอนมาก็เลยลุกขึ้นมาเลย ดูบรรยากาศรอบๆอากาศเย็นมากนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศ ก็ดีอากาศดีมากเลยล่ะเดี๋ยวพยายามจะเก็บ บรรยากาศให้ดูตอนถึงพระอาทิตย์ขึ้นนะ ว่าที่นี่บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่า คือนอนสบายมากเลยครับอากาศเย็น นะครับเรามาดูบรรยากาศครับ นี่ครับก็ดู บรรยากาศรอบๆนะเห็นไหม สวยมากเลยครับเก็บบรรยากาศสวยให้ดีกว่า นี่ไงครับเราเจอกันนะครับ มันไอ้สองตัวนี้ครับเมื่อคืนที่เล่นอาหารของแม่ออกไปนี่ครับแม่นัทเครียดมากเลยสองตัวนี้ครับนี่ครับสองตัวนี้นี่ เห็นไหมครับสุดยอดเลยครับสองตัวนี้ครับแม่ก็ตามหาอยู่ เห็นไหมครับ นอนมีความสุขมากเลยครับโอ้ยเดี๋ยวเจอแม่นัทแน่นอน ต้มครับต้มเลย คุณมาดูหน้ากล้องหน่อยว่าได้ได้ป่ะ
น้ำไหม
ได้ป่ะได้พอดีป่ะ
กดเหรอ
ไม่ต้องกดแตะแตะแล้วมันห้องดับก็แตะแตะดู ก็นะครับจะเล่าเรื่องของทริปครั้งนี้นะที่การมาที่อุทยานแห่งชาติ เอราวัณแห่งนี้นะครับผมจะมีหมอกจะมีควันนิดนึงนะก็มีควันจากหม้อต้มน้ำนะก็คือเรื่องของจริงๆแล้วหรือคือเราตั้งใจไปที่สังขบุรีแล้วก็ปีล็อกนะครับผมแต่ว่าด้วยเหตุที่ว่ามันมีเหตุ บางประการที่เราต้องต้องเปลี่ยนแนวการเที่ยวก็คือนะครับก็คือรถรถที่ผมขับเองนะครับ มันเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของคลัตช์นะครับก็มีปัญหาเรื่องคลัตช์ก็ ดูแล้วอาการเกิดขึ้นมาเพราะความที่เราประมาทเองแล้วก็ชะล่าใจในการเช็ครถนะครับผม คิดว่ามันน่าจะมาได้ แต่มันมาไม่ได้ครับก็คือเราก็เลยจะไม่จะไม่เสี่ยงที่จะไปเส้นทางของสังขบุรีครับผมก็เลย จากไซโยกเราก็ต้องย้อนกลับมานะครับมามาทาง อุทยานแห่งชาตินะครับเอราวัณไหนๆก็มาแล้วอุปกรณ์กางเต็นท์มาแล้วก็เรามาลองกันสักหน่อยหนึ่งในอุทยานแห่งชาติเอราวัณแห่งนี้นะ <laughs> ก็งั้นเดี๋ยวทริปหน้าครับแต่ว่าเราบอกแล้วว่าต้องต้องขอบคุณของทางรีสอร์ทที่สังขบุรีนะครับมาชิลรีสอร์ทนะครับผมเขาบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่ยกเลิกก็ต้องยกเลิกหรอกเดี๋ยวขอเลื่อนวันไปแล้วกันเขาโทรมาหาเลยนะครับผมก็เขาบอกว่าเขาสงสารว่าเหตุจำเป็นจริงๆยังไงถ้าเราไม่มีเหตุอะไรเราต้องไปสังขะแน่นอนเพราะว่า เรารออยู่นะสังขบุรีกับปีล็อกนะครับเราต้องไปครับเดี๋ยวเราไปซ่อมรถกันก่อนเลยครับจัดการเรื่องรถเรื่องรากันก่อนจะได้ไม่ต้องกังวลอะไรนะเวลาเที่ยวเนาะ รถเราก็โตโยต้าวีโก้ครับปีสองพันเจ็ดนะครับตัวสองพันห้าร้อยนะครับผมก่อนนะอาจจะเก่านิดนึงแต่ว่าถ้าเราดูแลรักษานะโหก็ไปลุยเหนื่อยถึงเหนื่อยถึงกันนะครับเพราะรถคันนี้ก็ลุยกันมานานเหมือนกัน เราติดตามกันนะครับติดตามกันต่อนะครับโอเคเรามากินกาแฟตอนเช้ากันดีกว่าครับผม ก็นะครับจากการพอ แข่งมาเสร็จนะอันนี้สำคัญอีกตอนหนึ่งคือตอนเก็บครับโอ้โหลำบากมากครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเก็บเต็นท์กันดีกว่าเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผม เก็บเต็นท์กันครับโอ้โห มันไม่เหมือนนะตอนที่เรานอนพักเนาะ ตอนกลางก็เหนื่อยแล้วตอนไปเก็บจะเหนื่อยขนาดไหนก็ไปดูกันต่อครับเก็บเต็นท์กันดีกว่าครับผม
กลับบ้านกลับบ้านจะได้กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านค่ะ
ก็เป็นไงบ้างครับกับทริป camping ของเราครั้งแรกเนาะ <laughs> เราทุเลเนาะหนึ่งนะอะไรนะ ไฟก็ลืมเอามา
ไม่ครบสักอย่าง
มีเตาแก๊สแต่ไม่มีไฟนะแล้วส่วนสองอะไรนะ เตรียมของกินแม่บอกเดี๋ยวเตรียมของกินมาให้ทานตอนเช้าเช้านะครับ สุดท้ายเป็นไงครับ ไม่ระวังไปอาบน้ำครับ เรียบร้อย หมาป่าไปกินเรียบร้อยครับผมนะครับ จบข่าวไม่ได้กินเลยผมบอกข้อของกินแต่แรกก็จบแล้วใช่ไหม แล้วก็นะก็มันเป็นทริปที่แบบว่าทุละก็ครั้งแรกของเราเนาะอุปกรณ์ก็สุดยอดนะก็คือพร้อมอะไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าลุงรอบรอบสองเดี๋ยวว่ากันใหม่ใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวมีอะไรที่มันดีๆเด็ดๆกับในคลิปเดี๋ยวเขาว่ากันอีกทีนึงเนาะนะครับ
สุดท้ายเต็นท์พ่อไม่ได้กางนะคะแม่กางค่ะ
อ๋อเหรออืมใช่ไหมคะ ลูกก็อาการซึมๆเพราะพ่อไม่ให้เล่นน้ำเพราะเมื่อวานเล่นน้ำมาเยอะมากแต่วันนี้ก็คือต้องหยุดงดมากเดี๋ยวจะเป็นไข้นะครับ
ใช่ไหมคะลูก กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านกันดีกว่านะครับแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับจะไปที่ไหนที่เราจะตามที่เราจะไปกันเดี๋ยวเราว่าอีกทีนึงครับบ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TAKEYOURTIMEfamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้พวกเราลงคลิปใหม่